ไอยอ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีทุกคนครับ ไปไหนมาครับ ไม่ได้ไปไหนครับ ตอนนี้อยู่รังสิตครับผมกำลังจะมาบอกทุกคนว่าวันนี้ 2 ทุ่มเจอกันที่เพจของ Data Set นะฮะ เรากำลังเตรียมตัวกันอยู่ครับ อยากให้ทุกคนไปดูกัน Missing your voice Missing your voice yeah อันยอง กินข้าวเย็นหรือยังเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ Hello hello from Chile มีไลฟ์เหรอพี่วันนี้มีครับ ขอชื่อเพจอีกรอบได้ไหมคะDataset ครับผม DAD-S ครับ แล้วก็เว้น ASSET ครับ ไว้มาดูย้อนหลังได้เลยครับ พี่ไลฟ์ที่ไหนนะคะเพจ Facebook ครับผม Dataset ครับ ไลฟ์นานไหมเหมือนเดิมครับ1 ชั่วโมงครับ เจอกันครับ 2 ทุ่ม 8 p.m. You're gonna live streaming on Facebook. พี่พูดภาษาเกาหลีได้เหรอครับ ไม่ได้ครับ มาไงอ่ะ พูด เมื่อไหร่มีงานนั่นสิครับ เอาจริงๆต้องมีผลงานใหม่ๆก่อนแหละ มันถึงจะคู่ควรกับการมีงาน ไว้เจอกันขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับ ช่วงนี้เจอเต่าไหมไม่เจอเลยครับ Hello from Wakanda. Your music background sounds good. Yep, tonight, like 8 p.m., you're gonna live streaming on Facebook. Yep.
เดี๋ยวบอกให้ครับผม <laughs> เพจพ่อบ้านเดี๋ยวรอพ่อบ้านหนึ่งกำลังมาครับ ร้องเพลงช่วงนี้ทำอะไรอยู่ครับช่วงนี้ทำหลายอย่างครับทำเพลงครับ ทำchannel YouTube ครับมีทั้งของ คชาบราเธอร์สครับผม แล้วก็อีกอันนึงที่ไปทำกับเพื่อนๆครับชื่อเพจว่าพ่อบ้านครับผม เจอกันอีกทีเธอคงลืมหน้าเราไปแล้ว เราขอ รักเปล่าไม่รู้เพลงเต่าฟังยังฟังแล้วครับ วันเกิดพี่คชาจะมีมินิคอนไหมไม่ทราบครับผมยังไม่ทราบอะไรเลย มันมีเรื่องที่แบบให้แบบซีเรียสมากกว่าคอนเสิร์ตมินิคอนเยอะเลยครับสำหรับผม ผมเลยแบบไม่ค่อยได้แบบ คิดถึงมันเท่าไหร่ มาเที่ยวหัวหินอีกสิคะ วันนี้ สองทุ่ม ครับผมวันนี้ สองทุ่ม ครับที่เพจของ Dataset ครับ ไม่ชัวร์ว่าเวลากระเทยไหมคิดว่าไม่น่าจะเวลากระเทยครับ Can you tell me the Facebook name? The Facebook name is Dad Asset.
ลองดูนะลองดู
ขอกำลังใจอยากได้คำคมดีๆเป็นกำลังใจให้ ช่วงนี้
เอาแสดงก่อนก็ได้
ไม่มีเลยฮะ การทานซูชิแบบกระชาคือถูกต้องเหรอครับผมไม่ทราบเหมือนกันครับอ๋อ
เออนี่ก็ดีขึ้นอ่ะ
สองทุ่มครึ่ง เหรอ
แต่ว่าก็แฉะไปนิดเดียวอ่ะ
คุณพิมพ์บุญโอเคครับไม่ใช่ สองทุ่ม ว่ะผม สองทุ่มครึ่ง ครับ สองทุ่มครึ่ง
นิดนึงได้ไหมเพิ่มอีกนิดนึง
พี่คชาหนูเรียนจบแล้วดีใจด้วยนะครับ เก่งมาก ก็
เฮ้ยได้
ขอให้ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับ เพิ่งเข้ามาทำอะไรไม่ได้ทำอะไรครับจะมาบอกทุกคนเฉยๆว่าวันนี้เรามีไลฟ์ที่เพจของ Dataset ครับผมตอน สองทุ่ม สองทุ่มครึ่ง ประมาณนั้นครับ Australia greetings ไม่แน่ใจเหมือนกันนะประมาณนั้นครับก็คือเดี๋ยวรอคิดว่าประมาณ สองทุ่ม สองทุ่มครึ่ง ไม่เกินนั้นแน่นอนครับผม จะร้องเพลงตามที่ขอไปในเพจไหมร้องครับเราจะกระจายกันร้องนะครับ แต่มีการเลือกเพลงจากที่ทุกคนขอไปในเพจแล้วครับอาจจะแบบไม่ได้ร้องคนเดียวทั้งหมดหรือแบบอาจจะกระจายกันครับ ช่วงนี้ติดฟังเพลงอะไรคะ ตอนนี้ฟังเพลงช่วงนี้ติดฟังเพลงอะไร ฟังทั่วไปเลยครับไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ Magnolia House Hello from Magnolia House เดี๋ยว ทานข้าวหรือยังทานแล้วครับน้ำพริกหมดแล้วอร่อยมากสั่งเพิ่มได้นะครับขอบคุณครับ ได้ยินกาเหว่าไม่ได้ยินมีเสียงนกกระเหว่าด้วยเหรอ มันมีเรื่องอะไรให้เครียดเหรอเราถ้าทุกคนเครียดได้ผมก็มีเรื่องให้เครียดได้เหมือนกันครับเยอะแยะครับ เพราะมันโตขึ้นมันก็ต้องปรับอะไรมากขึ้น จะได้ฟังเพลงพี่เต๋ากับพี่กระชาเมื่อไหร่ยังไม่ทราบเลยครับ สงกรานต์ไปเที่ยวไหนไหมว่าจะไม่ไปครับ กระเหว่าบ้านใครบ้านต่อนครับผม มาญี่ปุ่นไหมครับคิดถึงอยากไปครับแต่ยังไปไม่ได้ครับ พี่กระชามองกัสแมปใหม่มาแล้วไม่ได้เล่นเลยอะนึกว่าจะแจ้งเตือนทิปอีกแล้ว วันนี้เจอฝนไหมเจอครับพายุครับ โอ้ Hola from Colombia ยูกิละยูกิ ยูกิต้องพิมพ์ไทยนะเว้ย ขอเป็นกำลังใจพี่บ้างนะกำลังใจพี่เยอะแล้วขอบคุณมากครับ Try to listen to Live by Ben and Ben. That song is so nice. Okay. เป็ดอยู่ไหมเป็ดไม่อยู่ครับ มา stream อีกทีวันไหนพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เริ่ม stream ครับช่วงนี้ผมจะ น่าจะกลับมา stream บ่อยขึ้นน่าจะมาเกือบทุกวันเลยครับยังไงก็รอติดตามได้นะครับที่ Facebook Page Brothers Gamers ครับผม Are you feeling good? Yep. Why not? I'm listening your songs every day while I'm driving. Thank you so much. มาทันไลฟ์ในรอบล้านปีแสงวันนี้เรามีไลฟ์อีกทีตอน 2 ทุ่มหรือประมาณ 2 ทุ่มครึ่งประมาณนั้นครับก็เข้ามารอดูเผื่อไว้ก่อนได้ นัดเจอแฟนคลับสิหายเครียดแน่เดี๋ยวก็ super spreader เดี๋ยวก็อะไรอีกอ่ะอย่าพึ่งเลย ยูกิบอกคอนนิจิวะขอบคุณมาก จะไลฟ์นานไหมคะหมายถึงอันไหนครับถ้าตอนกลางคืนน่าจะประมาณชั่วโมงครับ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มหรือ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งประมาณนั้นครับรอฟัง cover ใน YouTube ได้ครับเร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ ช่วงนี้ทางเพจ Data Asset ก็เริ่มกลับมา active มากขึ้นแล้วก็มีเพลง cover ครับที่จะปล่อยมาเรื่อยๆเดี๋ยวมีผมมา เร็วๆนี้เหมือนจะมีเพลงของอาจารย์อาร์ตครับที่ทำ cover ไว้แล้วผมมาแจมน่าจะได้ฟังเร็วๆนี้ครับ How are you? I'm fine.
ไลฟ์ตอนนี้ก็คงจะไม่รู้เหมือนกัน แต่ฉันคนนี้ มีแฟนญี่ปุ่นหลายคนอยากให้พี่มาญี่ปุ่นอยากไปญี่ปุ่นเหมือนกันครับ เชื่อผมเถอะ
จะดีจะมา เท่าไร อย่างที่ฟ้า ไม่น่ารู้
มีเรื่องคิดเยอะแต่อย่าเครียดเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากครับ
ไม่ใช่เรื่องจำเป็น ของเรา
ไม่ค่อยได้เข้าไปดูคชา stream เกมนะเข้าไปกดไลค์ให้ตลอดขอบคุณนะครับ
วันวานมันคืนย้อนมาไม่ได้วันพรุ่งนี้ไม่รู้
วันนี้เพลงมีธีมเปล่าวันนี้เป็นเพลงตามสั่งครับก็จะมีเพลงที่ทุกคนขอมาครับกับเลือกหน้างานเป็นส่วนหนึ่งนะอาจจะไม่ได้เยอะมากครับที่เราจะมาร้องกันครับ Please come to Japan if I have a chance I'm gonna go for sure เพจคชานนทนันเงียบเลยผมไม่รู้จะทำอะไรกับมันครับผมพูดจริงๆนะ Can you speak English? Nope.
ไม่ว่ามันจะเกิด
I love your hat. Thank you.
ต่อจากนี้ไป ฉันจะอยู่ดูแลเธอ ด้วยคำว่ารัก
stream ในไหนพี่คชาหมายถึงอะไรครับหมายถึง ถ้าวันนี้เราจะมี live streaming ที่เล่นดนตรีครับเป็น full band ครับผมที่เพจDad Asset นะครับผม Dad apostrophe S แล้วก็ Asset อะครับ รอว่าเมื่อไหร่จะแจ้งกติกาแจกคอซิล่ารอสักครู่ครับของกำลังจะมาแล้วครับของมาปั๊บเดี๋ยวเราแจ้งกติกาเลยครับผม อากาศเปลี่ยนดูแลตัวเองด้วยขอบคุณมากครับ ยังไงก็นั่นแหละตามนั้นนะคืนนี้เจอกันนะครับ สองทุ่ม หรือ สองทุ่มครึ่งประมาณนั้น The Judgment ไม่เจอซีรีส์ ขอเพลงไปแล้วได้ครับ You speak English so good. No. พี่พูดชื่อฉันได้ไหมคะ อันนา Right? Nice to see you. Just finished watching The Judgment and I love Asha. Thank you so much. ขอบคุณมากครับ Will you change your hair again? Nope, not for now. I think like my hair and my head need to take some rest. พูด พอใช้คำว่า stream ผมนึกว่าเล่นเกมแบบนนทนนท์อันนั้นก็มีครับยังไงฝากไปติดตามด้วยพรุ่งนี้น่าจะมา stream ครับเข้าไปคอมเมนต์ไปพูดคุยกันได้ว่าเอ้ยอยากเห็นเราเล่นเกมอะไรอย่างนี้ครับตอนนี้ก็ทำอยู่เหมือนกันครับชื่อเพจว่า Brothers Gamer ครับผม BROTHERS ครับ GAMERS ครับผม ยังไงฝากด้วยครับทั้งช่องทางช่วงนี้ทำหลายอย่างหน่อย คิงคองสนุกมากโอเคอย่าสปอยปิดไว้ คชาชอบเสื้อลายขวางเหรอช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้แต่งตัวครับผมหยิบอะไรได้ผมก็ใส่อันนั้นนะครับ ไม่ค่อย ไม่รู้จะแต่งตัวไปไหนงานไม่มี ก็เลยไม่แต่งตัวก็เนี่ยธรรมดาทั่วไป Australia is hot. How is it in Thailand? Same as Australia, I think so. Name Brothers Gamer. Yep. ไร้กาดโอเค สงกรานต์ไปเที่ยวไหนไหมคะไม่น่าครับ คิดว่าทุกคนน่าจะไปเที่ยวกันผม ไม่น่าจะได้ไปไหนครับ ตอนไลฟ์ฝากแชร์ลงทวิตด้วยจัดให้ครับพี่กชาต้องย้อมสีผมอีกไหมยังไม่ย้อมครับขอพัก หนังศีรษะก่อน ขอกำลังใจทำงานสู้ๆนะ อุ๊ปส์ ตอนนี้พยายามเรียน ภาษาไทยอยู่เพราะพี่กชากันบัตเตะ Hello, hi from Singapore. ทานข้าวเย็นหรือยังเรียบร้อยครับ <laughs> My name is Des. I like your music very much. Thank you ครับขอบคุณครับ วันนี้มีข่าวโควิดกระจายไปทั่วเลยมาไหนไปไหนมาไหนระวังด้วยทุกคนเหมือนกันครับต้องระวังเหมือนกันนะครับ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมคืนนี้ 2 ทุ่มครับเจอกันในเพจ Data Set ครับ พวกเรา เตรียมเพลงไว้แล้วครับผม พี่ชาพวกสายตาบ้างขอบคุณนะครับสงกรานต์ขึ้นเวียนยาวเป็นกำลังใจให้นะ พี่ชาเมื่อกี้โทรศัพท์หนูไม่มีเสียงพี่ชาอวยพร รับวันเกิดให้หนูหน่อย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตใจแข็งแรงนะครับ นะมีสติแล้วก็ ขอให้มีความสุข วันนี้ใส่หมวกว่าไม่สระผมเปล่านะผมก็สระผมอยู่ตลอดครับผม ขอบคุณคุณเฟิร์นนะครับที่ช่วยพิมพ์แจ้งให้นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ให้กำลังใจเราหน่อย40วันลดน้ำหนักได้7กิโลแล้วค่อยๆไปนะครับอย่าหักโหมนะครับ ลองเลือกลองดูวิธีดีๆนะครับมันจะมีวิธีที่แบบมันจะไม่กลับแบบมีวินัยดีๆวิธีดีๆมันจะโอเคมันจะไม่กลับมาโยโย่ Wow, greeting from Kazakhstan. My family loves to listen your music. Thank you. <sighs> พี่อย่าเสียงดังหนูทำงานหนูแอบดู เมื่อไหร่พี่คชาจะนัดรวมพลบ้างคะยังไม่ใช่ตอนนี้ครับ ลุงจะกลับเมื่อไหร่ เจอกันพรุ่งนี้ครับผมสำหรับใครที่รอดู stream เกมนะครับ Can only listen because I don't know what you're saying. Yeah. But thank you for listening my songs. คืนนี้ร้องเพลงกับใครคืนนี้มีหลายคนครับมีอาจารย์ของผมครับมีอาจารย์อาร์ตครับแล้วก็มี เบลนะครับ เพื่อนกันก็มาร้องเพลงด้วยกัน แล้วก็ได้เสร็จครับผม Hello from Russia พี่กระชาจะนัดรวมพลออนไลน์ไหมคะ หมายถึงไล่ลุงชาอ๋อช่วงนี้ไม่อยากเล่นเลยอะไม่ เกมอื่นหนุกกว่า พี่กระชาออกกำลังกายบ้างไหมกลับมาออกกำลังกายแล้วครับ พรุ่งนี้กี่โมงคิดว่าจะน่าจะเวลาเดิมครับ สองทุ่มไหมก็ สองทุ่มครึ่งครับผมเวลาเหมือนเดิม ไหนพูดอิงให้ inter fan ฟังสัก3 นาทีจะพูดอะไรพูดไม่เก่งพูดได้แค่นี้ อยากให้พี่กระชาเมาเมาที่รองมองที่เราไอ้ยา ไรกาด เดี๋ยวกระชาต้องไปซ้อมกับน้องๆซ้อมครับซ้อมเถอะ พี่ชอบสีอะไรน้ำเงินครับผม ฮัลโหล จะมี room tour boyfriend กันอีกไหมคะผมยังไม่รู้เลยครับผม บอกอะไรไม่ได้เลย พี่กระชาไม่อ่านเม้นต์หนูเลยอ่านแล้วนะและคูณก็สนุกดี ครัวซองที่โรงหนังอร่อยไหมดีครับ How are you? I'm fine. How was my day? Okay. Today is my good day. And I hope you all have a good day too. แค่ไปเห็นรถไฟหนามบอล คนอื่นจะ <laughs> อ๋อ Among Us ต้องใช้คนเยอะพี่เลยไม่ค่อยเล่นใช่ป่ะส่วนหนึ่งครับ พี่กระชานับดูนับสิบจะจูบต่อไหม มีโอกาสได้ดูนะครับคือดูเต็มๆไปแล้วแหละ EP หนึ่งเดี๋ยวเราจะคิดว่าน่าจะทำ แบบดูเต็มๆกันอีกสัก EP หนึ่งครับ สนุกดีนะ ใกล้จะได้ฟังเพลงใหม่แล้วใช่ไหมพี่กระชาใกล้แล้วครับ Grounded ก็หายไปเลยคิวไม่ว่างครับไม่ค่อยได้เล่น Can you say hi Nile Night Naila เทครัวจะเปิดรอบใหม่เมื่อไหร่อยากกินน้ำพริกกากหมู เดี๋ยวรีบแจ้งเลยครับ I'm happy you have a good day ขอ spoil เพลงใหม่หน่อยไม่มี spoil เลยครับรอไปฟังดูครับเพลงนี้ เขียนเองครับทำเองครับแล้วก็มี น้องตอนครับน้องเกิ้ลนะครับที่มาช่วยทำครับ แล้วก็ได้ คชาบราเธอร์ เป็นเขาเรียกว่าเป็น production ของคชาบราเธอร์ครับสำหรับการถ่ายในรอบนี้ก็รอดูรอฟังกันครับ เพลงใหม่เธอต้องปังยันพูดตรงนี้ <laughs> รอฟังดีกว่ามัน ไม่รู้หรอก พี่คชาดูอนิเมะบ้างไหมดูครับดูช่วงนี้ดูแล้วมันก็ตันไปหลายเรื่องมากเลยครับ ช่วงนี้ดู Doctor Stone ดูกิมิซึโนะยาอิบะ แล้วก็มีอะไรนะ อ่านกำลังจะอ่าน Record of Ragnarok ครับผม ใช่เราอยากดูซีรีส์ ครับ ชอบสีผมขอบคุณมาก ยังไงก็ ฝากกันด้วยนะครับเดี๋ยวรอฟังนะครับคิดว่าเร็วๆนี้น่าจะมา เพลงใหม่มาแนวเศร้าไหมไม่ได้เศร้าครับเดี๋ยวไว้เพลงออกแล้วเดี๋ยวจะมาคุยกันอีกทีครับ <laughs> เอ เอเอ เอเอ สวัสดีครับ Hello กระชังพิมพ์ <laughs> โอ้ no พี่กระชาชวนพี่อาร์ตเล่นเกมไหมอาร์ตเล่นเก่งมากอะเอาจริงๆนะเราจำรอบล่าสุดที่เราเล่นด้วยกันได้ที่เล่น Valorant อะ อย่างที่เราบอกความรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยเหมือนตอนที่แข่งกันอยู่เลยอะคือแบบมือสั่นมือเย็นพอเจอคนเก่งๆ แต่น้องๆเก่งครับ ผมเน้นเล่นฮาๆ สงกรานต์เราจะได้กลับบ้านไหมนะ นั่นสิ <laughs> พี่คชามาเมื่อไหร่มาจะเตรียมตัวจะไปแล้วครับเดี๋ยวต้องไปเตรียมซ้อมแล้วครับ มาไลฟ์คุยใน IG บ่อยๆถ้ามีโอกาสจะมาพยายามมาเรื่อยๆครับ น่าเจอแฟนออนไลน์ไหม <laughs> เจอของจริงน่าจะดีกว่าเราโอกาสนั้นดีกว่าครับ เน้นเล่นเพื่อสุขภาพ เทครัวไม่ขายของบ้างเหรอช่วงนี้แม่ค้าอินดี้ครับเดี๋ยวกลับไปหาแม่ค้าก่อน พี่ชาทานข้าวเย็นอย่างเรียบร้อยครับ stream เกมล่าสุดไม่เห็นหน้า พี่ทันช่วงท้ายๆสนุกไปอีกแบบครับเวลา stream ไม่เห็นหน้าแต่ก็มันคงจะไม่ใช่ทุกครั้งฮะมันต้องสลับสลับกันครับ ช่วงนี้มีถ่ายซีรีส์อะไรไหมไม่มีครับ มองหน้ามันก็เห็นมืดไม่เป็นไรพักบ้างเรื่องหน้าเรื่องอะไรอะดูอย่างอื่นบ้าง ดูแต่หน้า พรุ่งนี้จะหากล้องเจอไหมคิดว่าครับ กล้อง stream ดียังเอาจริงๆรอบที่แล้วกล้อง stream อยู่รังสิตครับเอามาถ่ายงานครับเลยไม่ได้เอากลับ ทำสีผมตอนรับ summer แต่ไม่มีที่ไปโธ่ ปิดกล้องแล้วโฟกัสเกมดีเข้าใจผมก็มีความสุขครับตอนที่ปิดกล้องแล้วโฟกัสเกมดีแต่แบบผมก็เข้าใจแฟนๆส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเลยก็ต้องสลับสลับกันแหละ ประท้วงจะดูหน้าแชร์ พี่เอ๋เหรอครับชื่อนี้หรือใครเนี่ย พรุ่งนี้คือ stream เกมใช่ครับ ช่วงนี้คิดว่าน่าจะกลับมา stream เป็นเวลามากขึ้นครับเพราะว่า เรามีผู้ใหญ่ใจดีครับมาสนับสนุนช่อง Brothers Gamer ครับผมก็เดี๋ยวรอดูครับ แค่อยากให้เปิดดูทั้งสองอย่างไม่มีปัญหา ไม่ใช่อะไรเวลาผมเปิดกล้องใช่ไหม แบบเขาเรียกว่าอะไรจิตใต้สำนึกมันจะแบบไปโฟกัสที่กล้องอยู่แล้วครับเล่นเกมมันก็จะแบบไม่ได้แบบ 100% สำหรับผมนะอันนี้ส่วนตัวผม พรุ่งนี้เจอพี่แน่นอนพี่หยุดได้ครับ นะฮะยังไงก็ฝากด้วยนะครับเผื่อใครอยากจะสปอนเซอร์อะไร Brother Gamer หรือกระชาบาเทอร์หรืออะไรก็ตามครับหรือพ่อบ้านยังไงก็ ว่ากัน รอพี่กระชาเล่นภูมิเมลอยู่ได้สิ ไปก่อนนะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเดี๋ยวไว้มาคุยกันอีกทีครับในของหลายๆเรื่องมีเรื่องที่อยากพูดเยอะแยะเลย พี่คชาทานบะหมี่กันค่ะน้ำซุปร้อนๆไอ อยากสปอนดุง พี่ดาวมันขึ้นราคา เข้าใจ รอคุกกี้เทครัวเปิดรอบได้ครับ รอวันที่เจอพี่คชาขอบคุณนะครับ ตลาดจะวายยังครับเพิ่งมาตลาดจะวายแล้วครับแต่เดี๋ยวไปเจอตลาดรอบใหม่ได้ประมาณ 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งประมาณนั้นนะครับในเพจFacebook ของ Dataset นะครับผม พี่เอาเฉาก๊วยสักถ้วยไหมชากลางลาวหรือเปล่า คุณรู้อะไรในภาษาญี่ปุ่นหรือไม่ I know like the word like for introduce myself はじめまして私はかちゃんですよろしくお願いしますใช่ไหมนะ พี่ชาดูไททันหรือเปล่าดูครับ แต่มันไม่ได้ดูแบบอินเท่าแบบเรื่องอื่นๆขนาดนั้น เพราะมันมีช่วงที่หยุดดูไปแล้วก็แบบกลับมาไล่ตามดูมันโหเยอะมาก วันนี้คุณพี่ดูเป็นคนดีอ่อนน้อมยิ้มแย้มวันนี้ไม่มีแรงใช่ไหมครับ ช่วงนี้เป็นไงบ้างสบายดีครับ แต่ว่าตอนเนี้ยผมจะต้องไปแล้วเดี๋ยวไว้ เรา เจอกันตอน 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งประมาณนั้นนะครับในเพจของ Dataset นะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้ เจอกันใน Brothers Gamer นะครับ นะฮะเราเจอกันใหม่นะครับผม Bye bye Hope to see you again แนะนำอนิเมะใน Netflix หน่อยค่ะปิดเทอมแล้ว Dr. Stone ครับ คิมิซึโนะยายบะครับผม ดูบอลปะคะที่แพ้ไม่ได้ดูครับแต่มันปกตินะลูกกลมๆไปละบ๊ายบาย